ต้องผันมาอยู่แผ่นดินหน้าด่าน ก็เพราะไอสุระอนรงค์พร้อมด้วยสุระเทพิน มันทำให้เสด็จพ่อต้องขับไล่เสด็จแม่ จนทุกวันนี้ กูต้องพัดภาคจากเสด็จแม่และน้องชาย
มันน่าแท้จริง
พระเจ้าอาเล่าด้วยความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง กูต้องมาปกครองแผ่นดินหน้าด่าน เพราะผู้หญิงใช่ไหม จึงทำให้กูเป็นแบบนี้ กูเป็นผู้นำแห่งหน้าด่าน กูเลยตั้งกฎเอาไว้หนึ่งข้อทหารทุกคนห้ามมีเมีย ใครมีเมียหัวขาด แต่มึงลองคิดดูนะไอ้จวด
คิดอะไรพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าอาอนุรักษ์ก็รู้อยู่แก่ใจ
รับได้เก้า
ว่าคนอย่างกูน่ะ ตั้งกฎเอาไว้แม่ทหารทุกคนมีเมีย แต่พระเจ้าอากลับมั่นหมายสตรีไว้คนหนึ่ง ให้นามว่าสุมายา
โอ้โห
คอยมาหากูทุกวัน
ฮิโนโม
มึงไปอยู่หน้าวัง
โต
พุทธเจ้าค่ะ
ฮิ
ถ้าเขามาบอกว่ากูไม่อยู่
โต
รับได้เก้า
ฮิโมโตโตฮิโตโตฮิโตโตฮิโตโต
มาแล้ว
ฮิโมโตโต
สุภัธิดา
ฮิ โมโตโต
ราชันครับ
ฮิโมโตโตฮิโมโตโต
องค์หญิงนี่เสียงเพราะมากเลยเพคะ
พี่โตเท่าไหนกันเล่าเธอ พี่โตเท่าไหนกันเล่าเธอ
แค่ไหนวะโอ้
พี่โตเท่าช้าง
ยองค์หญิงนี่
เท่าปลาบ้าน เท่ากะละมังเท่าในเธอ
นี่ นี่
ขอบคุณนะคะ
พูดอะไรไม่ให้เกียรติองค์หญิงของของฉันเลย
สวยจังเลย มีอีกไหมคะ
ดาวโยกฝ่ายหญิงสุพนิดานะครับ
จะได้ไม่เสียเวลามาตั้งทีเดียวเลย เขาบอกว่าสองแถวหน้า
รับบาทเป็นสุมายา
เป็นเจ้าภาพใช่ไหมเจ้าภาพมีซองเดียวเหรอคะ
อ่ะฮะ จะ
และน้องส้มเช้งราชัน
นั่งกันเกือบยี่สิบคน
เขาให้กันดีแล้ว
เออ
พูดเล่นนะคะ แต่เกิดคิดจริงก็ได้
ฮะนี่ยังไง
พูดจาหยาบคายอะไรเนี่ย
คุณพระช่วย เออเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพครับ
ส่งตลอด
เอาตัวเนี้ยสับใส่ถุงแยกน้ำจิ้มให้ผมด้วย
ไม่กูเป็นอะไรเนี่ย
ถวายบังคมเออ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
ถวายบังคม
เจริญสุขเถอะจ้ะ
นั่นแหละใส่ไปเยอะเลยพี่องค์หญิง
ถวายบังคม
เจริญสุขเถอะ
แม่
ได้
ไม่ชอบจังเลย ไม่สงสารเอวกูบ้างเลย
เออ ไม่ไม่ทราบว่ามาทำไมครับ
เออ
มีธุระ
มีธุระ
ใช่
กับใคร
กับเสด็จพี่ทิเบต เสด็จพี่ทิเบตอยู่ไหม
เขาสั่งผมว่าถ้าเกิดว่าท่านมาสุมายาให้บอกว่าพี่เบกไม่อยู่ครับ
เขาไม่อยู่เขาสั่ง
เขาอ่ะ
เขาสั่งผมมาไอ้จวด
ก็แสดงว่าอยู่อะสิ
เมื่อก็บอกว่าเขาสั่งมาให้บอกว่าไม่อยู่
ไปไหน
อยู่ข้างใน
ไอ้โจ๊ด
ครับ
มึงควายปะเนี่ย
แหม
ไม่ได้ควาย
มึงบอกว่าคำถามอย่างนี้เหลือเกินนะ
มึงนี่พูดจาอย่างดีๆสิ
วกวน
กวนตีน
นั่นเล่นกูเขาแล้ว
มาเนี่ยมาเนี่ยรับคำสั่งก่อน
ครับ รับคำสั่งเลยครับ
ทำให้เหม เหมือนนะ ไปบอกให้ตรงคำพูดเลยนะ
ครับ
จับแจมแจมเลยองค์หญิง
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายา
เดี๋ยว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 ละลายไขมันเหรอครับ
เดี๋ยวถีบเลย
ทำอะไร
มันเป็น feeling ในการแสดงไงเข้าใจไหม
มันเป็นปีเล็ก
อ้า
โอเค
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายาจะขอขึ้นเฝ้า มึงไม่เหมือนน่ะ
ยังไงอะเอาใหม่ขอเที่ยว
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายาจะขอขึ้นเฝ้า ติ๊งแตะติ๊งแตะติ๊งแตะ
ไปบอกกับที่เบตราชาว่าสุมายาเราจะขอขึ้นเป้า
ไปได้ เดินไป เออใช้มันให้ตายไปเลย บันไดเยอะซะด้วย
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่มาบอกกับที่เบตราชาว่าสุมายาแล้วมาขอขึ้นเป้า
องค์หญิงเพคะ จะได้เรื่องเหรือเพคะ
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่
คนรับใช้คนเสน่ห์ก็ต้องได้เรื่องอยู่แล้ว
ไปบอกกสุมายาทิเบตราชาไม่ให้เข้าเฝ้า